สวัสดีครับผมนายธนภัทร ธีระเกษตรสกุลนะครับ ผมจะมาต่อวงจรไฮดรอลิกแบบ 4/2 กับ 4/3 อันแรกนะครับ น้ำมันจากถังน้ำมันไฮดรอลิก มาที่ 3 ทาง แล้วมาที่ช่อง P ช่อง P คือของมาช่อง P ของ Leading นะครับ Relief และ ช่อง P ของ Relief ก็ต่อไปที่ เนี่ยไม่ใช่ช่อง P เนี่ย น้ำมันจากถังก็ต่อไปที่ A1 ของบูชหลักนะครับ แล้วก็ไปที่ A2 คือรูใช้งานต่อนะครับ ไปที่ช่อง P ของ Leading ชึบ เข้าช่อง P แล้วไปออกที่ช่อง A ของ Leading คือช่องใช้งาน ไปที่ บูธวัดบูธใช้งานนะครับ ช่อง A1 แล้วไปออกที่ช่อง A2 ช่อง A2 ไปต่อที่ช่อง P ของวาล์ว 4/2และออกที่ช่อง A นะครับ ช่องต่อใช้งาน แล้วไปต่อที่กระบอกสูบแบบไฮดรอลิก ฝั่งลมฝั่งน้ำมันเข้านะครับ และฝั่งนี้เป็นฝั่งน้ำมันไหลกลับจะต่อกลับมาที่ ช่อง B ของวาล์ว 4/2 และมาที่ช่อง P ของวาล์ว 4/2 นะครับ ตรงนี้ต้องต่อ3ทางนะครับ และต่อเข้า ช่อง T ของ วาล์ว Leading และ ไปที่ 3 ทางเหมือนเดิมครับ ไปที่ช่อง T ของวาล์ว Relief ชึบ แล้วต่อกลับไปที่ ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ
การต่อวงจรควบคุมสามตำแหน่งแบบ
ชึบ ทีนี้ต้องเปิด นะครับ ใช้งานได้นะครับวาล์ว 4/2 เมื่อกดจะกลับนะครับ แล้วผมจะมาต่อแบบ 4/3 ต่อเลยนะครับ ช่อง P จาก บูชใช้งาน ไอ้บูชวัดการใช้งานไปที่ช่อง P ของ ช่อง A2 ของบูชใช้งานไปที่ช่อง P ของวาล์ว 4/3 และ ช่อง A ไปที่กระบอกสูบไฮดรอลิกอัดเขานะครับ ได้แล้วครับ แล้วช่อง อัดกลับนะครับไปที่ช่อง B และ ช่อง T ไปที่วาล์ว leading นะครับ เมื่อเปิด นะครับเมื่อสับคันโยกก็จะไปตามที่เราสับนะครับ นี่คือวาล์ว 4/3 ขอบคุณครับ